จังหวัดตรัง ได้คัดเลือก ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน บ้านไสใหญ่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลอ่าวตง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง เป็นต้นแบบในการพัฒนาผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน สร้างเสริมอุดมการณ์ การทำงานเพื่อสาธารณะ จิตสำนึกรับผิดชอบต่อชุมชน มีบทบาท มีส่วนร่วมในการพัฒนา และเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ โดยศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน บ้านไสใหญ่ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลอ่าวตง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง มีการบูรณาการภาคีทั้ง เจ็ด ภาคส่วน มีสถานที่สำหรับพัฒนาทักษะผู้นำ การฝึกอบรมอาชีพ ฐานการเรียนรู้ต่างๆ และวิทยากรประจำฐาน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนบ้านไสใหญ่เป็นศูนย์หนึ่งพร้อมที่จะแบ่งปัน องค์ความรู้กล้าไม้ผลิตภัณฑ์ผลิตผลทางด้านการเกษตร พร้อมที่จะส่งเสริมให้ครัวเรือนและชุมชนอื่นๆสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน
ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนบ้านไสใหญ่ มีฐานการเรียนรู้ได้แก่ ฐานเกษตรผสมผสาน เป็นการปลูกพืชหลากหลายชนิดในพื้นที่เดียวกัน เพื่อให้เกิดผลผลิตทุกวัน เป็นการสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง เช่น การปลูกข่า ขมิ้น มะนาว มะพร้าวน้ำหอม เสาวรส มัลเบอรี่ กล้วย ฐานพืชผักสวนครัว เป็นการปลูกพืชผักสวนครัวแบบปลอดสารพิษไว้บริโภค ซึ่งดีต่อสุขภาพ และลดรายจ่ายในครัวเรือน ฐานพืชสมุนไพร ส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพ และอนุรักษ์ความหลากหลายของพืชสมุนไพร ตามกลุ่มสรรพคุณในการรักษาโรค เพื่อหลีกเลี่ยงโรคภัยไข้เจ็บ และมีสุขภาพแข็งแรง เช่น ฟ้าทะลายโจร กระชาย ข่า ฐานแบ่งปันกล้าไม้ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนบ้านไสใหญ่ ส่งเสริมให้ประชาชน ปลูกไม้ในที่ดินของตนเองและชุมชน ตามแนวพระราชดำริ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน สามารถพึ่งพาตนเอง พึ่งพาซึ่งกันและกัน โดยเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีพันไม้เศรษฐกิจ ไม้ผล และพืชสมุนไพรสำหรับแบ่งปัน ฐานน้ำส้มควันไม้ มีเตาเผาถ่านในการผลิตน้ำส้มควันไม้ สำหรับใช้ในด้านการเกษตร เป็นสารป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ด้านปศุสัตว์ กำจัดกลิ่นเหม็นและไล่แมลง ด้านครัวเรือน ใช้หมักขยะสดและเศษอาหารเป็นปุ๋ย ฐานหลับเป็นปุ๋ย เป็นฐานเรียนรู้สำหรับการศึกษาและฝึกปฏิบัติการใช้ปุ๋ยหมัก การทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อเป็นการส่งเสริมการลดต้นทุนการผลิต และใช้วัตถุดิบในครัวเรือนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฐานเพาะพันธุ์ปลาดุก มีองค์ความรู้ด้านการเพาะพันธุ์และอนุบาลปลาดุก เป็นศูนย์แบ่งปันพันธุ์ปลาดุกและวิธีการเลี้ยงให้กับประชาชนที่สนใจในการเลี้ยงทั้งบ่อดินและบ่อซีเมนต์ ฐานเพาะพันธุ์แมงดา เป็นการส่งเสริมความหลากหลายของการทำการเกษตรในพื้นที่ โดยเลี้ยงแมงดานา ซึ่งแมงดานาเป็นหนึ่งในกลไกที่ทำให้ระบบนิเวศสมดุล เป็นการสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนทางหนึ่ง ฐานหอยขม ได้ใช้ประโยชน์จากคลองไส้ไก่ เพาะเลี้ยงหอยขม และสามารถประยุกต์เลี้ยงกับสัตว์น้ำอื่นๆ เช่น แขวนกระชัง ร่วมกับการเลี้ยงในบ่อปลานิล หรือบ่อสัตว์น้ำอื่นๆ เป็นการสร้างรายได้ระหว่างสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้อย่างลงตัว ฐานเลี้ยงไก่ไข่ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนบ้านไสใหญ่ ได้ใช้พื้นที่ในสวนยางพาราสำหรับเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งสามารถเป็นจุดเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการเลี้ยงไก่ไข่ให้กับประชาชนได้ ฐานนาผักบุ้ง เป็นการปรับเปลี่ยนพื้นที่นาข้าวบางส่วนเป็นนาผักบุ้ง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เนื่องจากเป็นผักสดที่ผลิตและขายได้ตลอดทั้งปี ฐานในน้ำมีปลาในนามีข้าว เป็นการผสมผสานการขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดล ซึ่งมีการบริหารจัดการพื้นที่ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ ก่อให้เกิดรายได้ มีกิจกรรมเอามื้อสามัคคี เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชน
โครงการโคกหนองนาโมเดลของเราเนี่ยครับก็ เป็นโครงการที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ นำร่องลงไป ในพื้นที่ของทางจังหวัดตรังและทั่วประเทศนะครับในส่วนของจังหวัดตรังเราก็ดำเนินการ โดยที่ในเรื่องของการที่จะคัดเลือกพี่น้องนะครับเกษตรกรที่ทำเรื่องของโครงการโคกหนองนาโมเดลก็ต้องเรียนว่าเป็นโครงการที่ ถือว่าเป็นการน้อมนำนะครับพระราชดำรัสนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ในเรื่องของทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในพื้นที่ก็ต้องเรียนว่าโครงการนี้เนี่ยมีพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ทำเนี่ย มาเป็นโครงการที่เราถือว่าเราใช้ประโยชน์ของพื้นที่ที่เรามีอย่างสูงสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ในเรื่องของดินในเรื่องของพืชที่เราดำเนินการนะครับโครงการนี้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เป็นการลดรายจ่ายนะครับสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริงนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยในพื้นที่เนี่ยที่เราใช้ทฤษฎีใหม่เนี่ยสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบเนี่ยก็คือเป็นการที่บริหารจัดการทั้งที่อยู่อาศัยทั้งเรื่องของน้ำทั้งเรื่องของการปลูกพืชนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเราจะมักมีปัญหาเรื่องของการใช้น้ำในช่วงฤดูแล้งซึ่งจะเป็นปัญหาหลักของเรานะครับอาจจะทำให้เราไม่สามารถจะสนับสนุนในเรื่องของการปลูกพืชต่างๆได้อันนี้ก็ถือว่าเป็น การบริหารจัดการน้ำที่ที่มีประโยชน์สำหรับการใช้ในฤดูแล้ง ส่วนพืชที่เราดำเนินการนะครับ เราก็ เลือกใช้ตามทฤษฎีของท่านในเรื่องของปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างในการที่จะใช้ในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในส่วนอื่นๆผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกร ที่นำทฤษฎีในเรื่องของการ โคกหนองนาโมเดลมาใช้เนี่ยจะเกิดประโยชน์กับกับพื้นที่อย่างสูงสุด ก็กราบเรียนว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรในการบริหารจัดการพื้นที่อย่างสูงสุด แล้วก็จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างยิ่งครับ
ฐานเลี้ยงผึ้งโพรง ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนบ้านไสใหญ่ มีระบบนิเวศที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของผึ้งโพรง มีการเลี้ยงผึ้งโพรงไว้ในรังไม้ ไว้ในสวนยางพารา สวนผลไม้ ซึ่งสามารถผลิตน้ำผึ้งสำหรับบริโภคและจำหน่าย รวมถึงมีการต่อยอดเป็นกลุ่มน้ำผึ้ง จำหน่ายอุปกรณ์สำหรับการเลี้ยงผึ้ง และกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้ง เช่น สบู่น้ำผึ้ง แชมพูน้ำผึ้ง ยาหม่อง เป็นการส่งต่อองค์ความรู้จากศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน สู่ชุมชน ฐานอาหารพื้นถิ่น มีการนำพืชพื้นถิ่น ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง มาเพิ่มคุณค่า ดัดแปลงเป็นขนมข้าวเหนียวหม้อข้าวหม้อแกงลิง ซึ่งเป็นการสืบทอด วัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นของชาวใต้ เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกทางหนึ่ง ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนบ้านไสใหญ่ เป็นศูนย์หนึ่งที่พร้อมจะแบ่งปันทักษะความรู้ทั้งด้านอาชีพ และการเป็นผู้นำจิตอาสา เพื่อขยายผลให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของชุมชน ให้เกิดการพัฒนาต่อไป